สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ ดอกไม้สวยๆ อะกาแพนทัส เป็นฤดูการออกดอกของเขานะคะ ช่วงเดือนนี้เดือนมิถุนายน ที่รัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย เริ่มออกดอก สวยมากค่ะ มีที่เห็นนะคะ มีอยู่ สีขาว สีฟ้าแล้วก็สีน้ำเงิน สีน้ำเงินเข้มๆสวยมากนะคะ อะกาแพนทัสเป็น ไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในแหลมกู๊ดโฮป ในอเมริกาใต้ ปัจจุบันก็ปลูกเป็นไม้ประดับกัน แทบว่าจะทั่วโลกเลยนะคะที่เห็น แล้วก็ ที่นี่นะคะรัฐนิวเซาท์เวลส์ก็ปลูกเป็นไม้ประดับที่ ตาม การจัดสวน ตามที่จอดรถ ตามสวนสาธารณะพบเห็นอยู่ทั่วไปนะคะ แล้วก็ออกดอกสวยงามมากค่ะ เท่าที่หาข้อมูลเป็นไม้ที่มีเหง้าอยู่ใต้ดินแล้วก็ แตกกอได้เร็วมาก แล้วก็ออกดอกนาน หลายเดือน ส่วนช่วงที่ ฤดูกาลที่เขาไม่ออกดอกเขาก็ไม่ได้ทิ้งใบ ก็จะใบเขียวสด ตลอดปี แล้วก็แน่น เพราะว่าเป็นพืชที่มีหัวอยู่ใต้ดินแล้วก็ แทงใบออกมาคล้ายๆต้น กวักแม่ทองใบ แต่ว่าใบจะสั้นกว่าและเล็กกว่า นิดหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ สั้นกว่ากวักแม่ทองใบอยู่นิดหน่อย แต่ก็แน่นเหมือนกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเหมือน รางเงินรางทองแต่ว่าใบเขาไม่ด่าง เนี่ยค่ะลักษณะ กอจะเป็นแบบนี้เลย นี่คือดอกตูมเขาที่ยังไม่บาน ดอกก็จะ แทงช่อดอกขึ้นมา ประมาณ 30-40 เซนเลยนะคะ อยู่ที่ความสมบูรณ์ของกอเขาเนาะของต้นเขา ถ้าต้นที่สมบูรณ์ใบใหญ่ๆก็แทงช่อดอกขึ้นมาสูงแล้วก็ ดอกเยอะ เนี่ยค่ะเหมือนกวักแม่ทองใบ Lunee กวักปลูกกวักแม่ทองใบที่บ้านก็ใบลักษณะใบคล้ายๆกัน แต่กวักแม่ทองใบก็จะใบใหญ่กว่า แต่ว่าที่นี่ปลูกแบบไม่ได้รดน้ำกันเลยนะคะ เป็นไม้ประดับที่ ปลูกแล้วก็แทบไม่ต้องดูแลอะไร แต่กอได้เร็ว เนี่ยพื้นที่ที่เห็นเป็น เหมือนเปลือกไม้ก็คือเปลือกไม้นะคะเพื่อนๆคะ ที่นี่สวนมากเวลาปลูก ไม้ดอกไม้ประดับ ข้างกอก็จะ ปูด้วยเปลือกไม้ที่นี่เวลาตัดแต่งกิ่งต้นไม้ก็จะใช้เครื่องจักรเข้ามา จัดการแล้วก็ ย่อยคือย่อยทันทีเลยนะคะแต่ว่ารุ่นนี้ไม่ได้ถ่ายตอนที่รถ เวลาเห็นรถเข้ามาตัดแต่งกิ่งไม้ตาม สวนสาธารณะหรือว่าข้างถนน เขาจะแยกใบก็คือส่วนหนึ่ง เปลือกก็คือส่วนหนึ่งถ้าเป็นไม้เนื้อแข็งก็ ย่อยเป็นเศษไม้ที่คือทุกอย่าง นำไปขายได้ จะไม่มีการตัดกิ่งไม้แล้วก็เผาทำลายจะไม่มีแบบนั้นค่ะเท่าที่สังเกตนะคะเพื่อนๆคะวิธีการจัดการบริหารจัดการในการดูแลต้นไม้ ตัดแต่งกิ่งต้นไม้ที่นี่ยอมรับเลยนะคะเขาทำแบบ ครบวงจรตัดแล้วย่อยในส่วนเปลือกก็เอามาขายเป็นส่วนหนึ่งของการจัดสวน หรือแม้กระทั่ง เอาไปเผาถ่านแล้วก็นำมาขายแล้วที่นี่ก็นิยม ใช้ถ่าน วางหน้ากระถางที่ตามอาคารนะคะ ที่ปลูกต้นไม้ประดับตามอาคาร ก็จะวางหน้ากระถางแล้วก็เคลือบเงาแว็กสวยทีเดียวค่ะ อะกาแพนทัสเวลาดอกโรยก็จะติดฝักแบบนี้ค่ะแต่ว่า หาข้อมูลยังไม่เจอนะคะว่าฝักเขาติดเมล็ดแล้วก็ขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดได้ไหมแต่ว่าเท่าที่ดู หาข้อมูลมาก็จะ ขยายพันธุ์ด้วยการ แยกกอแยกเง่าแยกหัว แล้วก็เขาแตกกอได้เร็วมากเป็นไม้ประดับที่น่าปลูกทีเดียวค่ะ สีขาว สีฟ้าแล้วก็สีน้ำเงินดอกเขานะคะ ช่วงนี้กำลังออกดอก บานสะพรั่งเต็มสวนสาธารณะเต็มสองข้างทางเลยนะคะที่ปลูกกันแล้วแบบ ปลูกแบบ กอใหญ่ๆแล้วเป็นไม้ที่ ขยายไปเรื่อยๆปลูกครั้งเดียวนี่โอ้โหอยู่เป็นสิบๆปีก็ยังแตกกอไปเรื่อยๆ สวยงามค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ช่วงที่ออกดอกก็ยาวนานหลายเดือนเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ